สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในเรื่องของตั๋วเงินรับนะคะ กับเรียนบัญชีกันนะ แต่วันนี้นะคะ เราจะเอาตั๋วเงินรับไปจัดหาเงินนะคะ เป็นการจัดหาเงินโดยใช้ตั๋วเงินรับนะคะ จริงๆแล้วลูกหนี้กับตั๋วเงินรับเวลาเราจัดหาเงินจะเหมือนกันนะคะ ทีนี้ค่ะ เวลาเราจัดหาเงินนะคะ เราจะมีจัดหาเงินแบบ2แบบใหญ่ๆนะคะ ก็คือการจัดหาเงินโดยการกู้ยืมเงินค่ะ แล้วเราเอาตั๋วไปเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันแค่นั้น ซึ่งตั๋วเนี่ยจะเก็บเงินตามตั๋วได้กับไม่ได้นะคะ ก็จะได้2ประเด็นเท่านั้นนะคะ ต่อมาค่ะ การขายลดตั๋วเงินรับแบบไหน การขายตั๋วเงินรับแบบที่ว่าใครคะ ผู้ซื้อค่ะ เป็นผู้รับภาระความเสี่ยงในการเรียกเก็บเงิน ถ้าเก็บเงินไม่ได้นะคะ ผู้ซื้อคนที่ซื้อตั๋วไปค่ะ จะต้องรับความเสี่ยงนั้นทันที กับแบบที่อะไรคะ ผู้ซื้อนะคะ ผู้รับซื้อเนี่ยมีสิทธิ์เรียกร้องให้ผู้ขายก็คือคนที่เอาไปขายค่ะ รับผิดชอบในเรื่องของความเสี่ยงในเรื่องของเก็บเงินไม่ได้นะคะ ซึ่งถ้าเรามีความรับผิดชอบในเรื่องของความเสี่ยงเก็บเงินไม่ได้จะเกิดได้2ประเด็นคือเก็บเงินตามตั๋วได้ ก็คือจบกันไปนะคะ ค่อยตัดตั๋วหนี้สินจากลูกหนี้ตัดตั๋วเงินรับที่โอนออกนะคะ แต่ถ้าเก็บเงินตามตั๋วไม่ได้เนี่ยค่ะ ผู้ขายเนี่ยค่ะก็ต้องเอาเงินไปชดใช้ก่อนนะคะ แต่วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของการกู้ยืมเงินโดยใช้ตั๋วเงินรับเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันนะคะ เราเอาทีละประเด็นเนาะ นะคะเดี๋ยวเรามาขึ้นโจทย์ตัวอย่างกันเลยนะคะ เมื่อวันที่31นะคะ บริษัทจามจุรีเนี่ยเขาบอกว่าเขาเนี่ยค่ะได้รับชำระหนี้จากลูกหนี้การค้าด้วยตั๋วอายุ3เดือน อัตราดอกเบี้ยร้อยละ12 มูลค่าของตั๋วคือ 100,000 บาท ต่อมาวันที่ 29อะค่ะ เขาบอกว่าเขานำตั๋วเนี่ยค่ะไปประกันการกู้ยืมเงินที่ 900,000 ธนาคารนะคะ อัตราดอกเบี้ยร้อยละ15ของเงินกู้นะคะ เมื่อถึงกำหนดเนี่ยค่ะชำระนะคะ การชำระหนี้อะค่ะ การค้านะคะ ลูกค้าเนี่ยค่ะเป็นยังไงคะ ลูกค้ามาจ่ายชำระหนี้ตามตั๋วนะคะ นะคะ บริษัทเนี่ยจึงนำเงินไปชำระธนาคารทันที ขั้นแรกคุณต้องรู้ก่อนว่าคุณได้รับตั๋วมาเป็นการชำระเงิน ฉะนั้นอันแรกคุณได้รับตั๋ว ฉะนั้นคุณเดบิตอะไร คุณได้ตั๋วเงินรับเป็นสินทรัพย์ คุณก็เดบิตตั๋วเงินรับ คุณเสียอะไรไป ลูกหนี้การค้าไป เปลี่ยนประเภทของหนี้นั่นเองนะคะ ที่เท่าไหร่ล่ะ คุณได้รับมา 100,000 คุณก็บันทึก 100,000 ค่ะ ต่อมานะคะ คุณบอกว่าคุณเนี่ยค่ะจะเอาตั๋วเนี่ยค่ะไปเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกัน ฉะนั้นคุณต้องดูก่อนว่าคุณถือตั๋วมากี่เดือน ฉะนั้นคุณได้รับตั๋ววันที่เท่าไหร่คะ วันที่20วันที่31มกรา นะคะ ตั๋วมีอายุ3เดือน ฉะนั้นจะครบวันที่เท่าไหร่ล่ะ กุมภาก็เป็น31มกราเนาะ แล้วก็ 20มกรากุมภาก็เป็นวันที่29ถึงจะครบ1เดือนถูกไหมคะเราก็จะไม่นับเดือนมกราแล้วนะคะ อ่ะมีนา31ฉะนั้นตั๋วจะครบเมษาค่ะวันที่30 3เดือน ฉะนั้นต้องบอกก่อนว่าในระหว่างที่คุณถือตั๋วค่ะแล้วคุณเอาไปขายคุณถือมาเองกี่เดือนคะ ถือเองกี่เดือน1เดือน นะคะก่อนที่คุณนำตั๋วไปขายฉะนั้นคุณต้องมีการปรับปรุงในเรื่องของดอกเบี้ยค้างรับก่อนเพราะคุณระยะเวลาเนี่ยคุณถือมาแล้วคุณจะต้องได้ดอกเบี้ยฉะนั้นคุณเดบิตอะไรคุณเดบิตดอกเบี้ยค้างรับค่ะ ดอกเบี้ยค้างรับเป็นหมวดสินทรัพย์นะแล้วคุณเครดิตอะไรคะดอกเบี้ยรับค่ะรับรู้เป็นรายได้เนาะแต่เพียงแต่คุณยังไม่ได้เงินนะคะเท่าไหร่ล่ะ 100,000 ค่ะ คูณเท่าไหร่คูณ 12% กี่เดือนล่ะคูณ1หาร12ฉะนั้นวันนี้คุณต้องรับรู้ดอกเบี้ยค้างรับที่ 1,000 บาท ก่อนที่คุณจะนำตั๋วไปขายนะคะ อ่ะทีนี้วันขอโทษค่ะเอาตั๋วไปเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันวันนี้คุณไปกู้เงินค่ะกู้เงินเท่าไหร่กู้เงิน 900,000 นะคุณเดบิตเงินสด ที่ 900,000 เครดิตอะไรคะเว้นไว้1บรรทัดนะเจ้าหนี้เงินกู้ ที่ 900,000 แต่ทีเนี้ยคุณเอาอะไรไปเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันคุณเอาหลักตั๋วเงินรับไปเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันฉะนั้นตั๋วเงินรับตรงนี้คุณต้องเครดิตออก คุณเครดิตตั๋วเงินรับ 900,000 ขอโทษตั๋วเงินรับคุณเท่าไหร่ เดี๋ยวนะ คุณไปกู้ 90,000 นะขอโทษนะคะคุณไปกู้ 90,000 ฉะนั้นคุณจะได้เงิน 90,000 แต่คุณนำตั๋วไปเป็นหลักทรัพย์มูลค่า 100,000 บาท คุณจะเดบิตอะไรคะคุณก็เปลี่ยนชื่อบัญชีค่ะเป็นตั๋วเงินรับฉบับนี้เอาไปทำอะไรคะประกันการกู้ยืมนั่นเองตั๋วเงิน รับ ประกันการกู้ยืม 100,000 นะคะต่อมาค่ะพอครบวันที่30ธนาคารแจ้งว่า คือไม่ใช่ธนาคารลูกค้าเนี่ยมาจ่ายเงินเรา ฉะนั้นเราเดบิตอะไรคะเราได้รับเงินสดค่ะเราก็เดบิตเงินสดจากลูกค้า ลูกค้าจะชำระเราเท่าไหร่ล่ะเดี๋ยวเราไปเครดิตอะไรก่อน เราเครดิตตั๋วเงินรับประกันการกู้ยืมค่ะเราจะเครดิตตั๋วเงินรับเฉยๆไม่ได้เพราะว่าตั๋วฉบับนั้นเราเอาไปประกันการกู้ยืมแล้ว ฉะนั้นเราเครดิตเขาออกค่ะที่ 100,000 ค่ะ ก่อนที่คุณเอาตั๋วไปเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกัน คุณมีการปรับปรุงในเรื่องของดอกเบี้ยค้างรับแหละ ตั้งแต่วันที่ถือมา ฉะนั้นวันนี้ดอกเบี้ยค้างรับฉบับนั้นคุณได้รับแล้ว คุณก็เครดิตดอกเบี้ยค้างรับออกไป 1,000 แต่วันนั้นคุณปรับปรุงแค่ 1 เดือน แต่ตั้งแต่กุมภามีนาถึงเมษาคุณยังไม่ได้บันทึกดอกเบี้ยเลย ฉะนั้นวันนี้คุณเดบิตดอกเบี้ยรับค่ะ เท่าไหร่ล่ะ คุณก็เอา 100,000 ค่ะ คูณ 12% กี่เดือน 2 เดือน คูณ 2 หาร 12 ก็จะต้องได้รับดอกเบี้ยอีก 2,000 ฉะนั้นวันนี้ลูกค้าจะชำระคุณที่ 103,000 บาท คุณเอาเงินไปจ่ายธนาคารทันที เห็นไหม พร้อมดอกเบี้ย ฉะนั้นคุณล้างอะไรคะ ล้างบัญชีเจ้าหนี้เงินกู้ออก คุณก็เดบิตอะไรคะ เจ้าหนี้เงินกู้ออก ที่เท่าไหร่ล่ะ 90,000 คุณกู้มา 90,000 คุณก็เดบิตเขาออกไปที่ 90,000 ค่ะ แล้วคุณเดบิตอะไร ดอกเบี้ยจ่ายค่ะ ธนาคารคิดดอกเบี้ยจ่ายคุณ 15% ค่ะ คุณก็เอา 90,000 ค่ะ คูณ 15% คุณกู้มากี่เดือน 2 เดือนค่ะ คูณ 2 หาร 12 ชั้นดอกเบี้ยเป็น 2,250 คุณเครดิตเงินสดออกไปค่ะ ที่ 92,250 นะคะ เห็นไหม นี่คือการที่เราเอาตั๋วไปเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันการกู้ยืมนะคะ ก็จบแค่นี้สำหรับตั๋วที่ไปเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันการกู้ยืมนะคะ สำหรับวันนี้ก็จบแค่นี้เนาะ เดี๋ยวครั้งหน้านะคะ เราจะเอาตั๋วไปขายรถกันนะคะ ไปขายรถธนาคาร คือมีความจำเป็นที่จะต้องใช้เงินก่อน ก็เลยเอาตั๋วไปขายรถก็คือ ก็ยอมได้รับเงินน้อยกว่า ธนาคารเขาก็จะมีการคิดค่าธรรมเนียม คุณก็จะได้เงินน้อยกว่าปกตินะคะ มูลค่าหน้าตั๋วเนาะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ